บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้พบกับหนูเด็กหญิงซีซาสมาแอ สาระดีๆในเดือนรอมฎอน วันนี้นำเสนอ EP ที่ 3 รอมฎอน เดือนแห่งอัลกุรอาน ความประเสริฐของเดือนรอมฎอน เหนือจากเป็นเดือนที่มุสลิมต้องถือศีลอดตลอดทั้งเดือนแล้ว เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานให้กับท่านนบีมุฮัมมัด ใช้สำหรับเผยแผ่ศาสนาอิสลาม ใช้อัลกุรอานในการดำเนินชีวิตอีกด้วย
Ramadan bulan Al-Quran, mendidik jiwaku menyuburkan iman.